สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมาเช็คเครื่องก่อนส่งกับลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ เครื่องนี้เป็น vivo วาย สิบสอง เอส นะคะ เปลี่ยนหน้าจอ นี่นะคะ จอเก่าของลูกค้านะคะ จอแตก สีจอเพี้ยน ทัชสกรีนไม่ได้นะคะ นี่เช็คทัชสกรีนนะคะ ทัชสกรีนหน้าจอนะคะ ทัชสกรีนหน้าจอได้นะคะ สีจอ สีจอไม่เพี้ยนไม่มีดีพิกเซลนะคะ ปุ่มเมนู ปุ่มย้อนกลับ ปุ่มเมนู ปุ่มโฮมกดได้นะคะ ต่อไปชาร์จไฟ ชาร์จไฟเข้านะคะ หนึ่งจุดหก นี่นะคะ แล้วก็สัญญาณซิมขึ้นสองขีดนะคะตรงนี้ Wi-Fi Bluetooth Wi-Fi Bluetooth ใช้งานได้นะคะ ปุ่มล็อก ปุ่มล็อกกดได้นะคะ ปุ่มเพิ่มเสียง ปุ่มลดเสียงกดได้นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงได้ ต่อไปกล้องหน้ากล้องหลังนะคะ เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้าได้ยินไหม ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า
บันทึกวิดีโอกล้องหน้าได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง
กล้องหน้ากล้องหลังใช้ได้นะคะ ต่อไปแฟลช แฟลชใช้ได้นะคะ บันทึกเสียง เช็คบันทึกเสียงได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกเสียงฮัลโหลเช็คเช็ค
เช็คบันทึกเสียงได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกเสียงฮัลโหลเช็คเช็ค
เช็คลำโพงบนเซ็นเซอร์ลำโพงล่าง ลำโพงบนได้ยินนะคะ เสียงออก เซ็นเซอร์ตอนโทรดับ ลำโพงล่าง
สำนักงานประกันสังคมไม่มีนโยบายส่ง เอส เอ็ม เอส หรือลิงก์ หรือขอแอดไลน์ส่วนตัว โปรดระวังมิจฉาชีพหลอกลวงข้อมูล
ลำโพงล่าง ใช้งานได้นะคะ